สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ครับ มาดูความเสียหายอันใหญ่หลวง ของทุเรียนต้นนี้ครับผม ของน้องสาวครับ ความเสียหายอันใหญ่หลวง ที่นอกเหนือจาก เชื้อรา เพลี้ยหนอนแมลง แล้วนะครับ ยังมาเจอปัญหา นี่ครับ นกเลิฟเบิร์ดของผมเองครับ ที่ปล่อยแบบธรรมชาตินกเลิฟเบิร์ด ที่ปล่อยแบบธรรมชาติ ดูฮะ ตอนนี้กำลังงามเลยฮะ น้องสาวถึงกับโวยวาย ผมเลยต้องจัดการ เจ้านกเลิฟเบิร์ด มีทั้งหมดสามตัวครับ จับได้สองตัว ฮะ ดูมันกินครับ มันร้าย ร้ายยิ่งกว่าหนอนแมลงอย่างนะครับผมดูครับ ต้องตัดแต่งกิ่งใหม่เลยครับผม ต้นนี้กำลังงามเลยฮะ เคยโทรมโดนทีแล้วครับผมแล้วก็ผมก็จับนกเลิฟเบิร์ด เข้ากรงเล็ก นะฮะ เข้ากรงเล็ก ปรากฏว่า ย้ายจากกรงเล็กมากรงใหญ่ ไม่รู้มันเข้าออกยังไงฮะ หารูเข้าไม่เจอ ดูฮะโอ้โหโจมตีน่าเกลียดมากเลย ดูฮะ ดูฮะ มันกัดขาดหมดเลยดูฮะ น่าโมโหเลย เลยจัดการนะครับ เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งกิ่ง โอ้มันกัดเละเลยอ่ะ ต้องตัดทิ้งเลยครับ เอาไว้ไม่ได้ครับ เสียเวลาในการเลี้ยงดู นะครับ โอ้โหเสียดายมาก ดูมันกัดดูมันกัด เนี่ย น้องสาวถึงกับน้ำตาร่วงหลังพวงมาลัยเลย ให้ดูดูฮะดูมันกัดดิครับ แม่เจ้า ดูฮะ กัด ดู เสียหายครับน้องสาวผม เพิ่งจะฟื้นตอนนี้ยิ่งย้ายมาสองรอบแล้วอยู่ด้วยฮะ ย้ายมาสองรอบแล้วฟื้นตัวแล้ว ฟื้นตัวแล้ว ดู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  มันกัดเสียหายฮะเสียหายเลยฮะเลิฟเบิร์ดผม อือ ตัดเลยตัดทิ้งเลย เดี๋ยวมันงอกมาใหม่ แต่มันเสียเวลาครับ ดูฮะ มันน่าโมโหจริงๆเลย ดูเนี่ย เนี่ย โอ้โหกัด อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ยังพอรักษาได้มั้ง เดี๋ยวมันก็สมาน ดูฮะสุดยอดเลยฮะ เล่นทั้งต้นเลย อืมมันน่าโมโหจริงๆ ดู อันนี้แผลนานแล้ว อันนี้หลายวันแล้ว อันนี้ไม่เป็นไร
นู่น ยุ่ยเลยนู่น
โน้มมาโน้มมา โน้มมาเลยโน้มมาเลย โน้มมาเลย โอ้โห
ยุ่ยอะยุ่ย
โอ้โหดูฮะ มันกัดจะปี้ป่น ดูฮะดูความเสียหายจากเลิฟเบิร์ดครับผมไม่ใช่หนอนนะแมลง อือหือ
ข้างบนนู่นอีกอะ
แล้วมันโทรมเลยฮะ
นู่น กิ่งนู้น
อือหือดูฮะ มันเล่นงานหลายกิ่งมากเลย โอเคเดี๋ยวโน้มโน้มจัดการกิ่งนู้น โน้มเลยโน้มเลยโน้มได้ไหม
เดี๋ยวหักอ่ะ
โอ้ ยากหรอก
เดี๋ยวหัก มันต้องปีนอะ
นี้ด้วยเลยเนี่ยเนี่ยเสียเวลาเลย ตัดกิ่งใหญ่ด้วยดูฮะ ต้องรีบทำลายหลักฐานครับ ดูฮะ ดูฮะดูมันกัดครับ เสียหายมากเลยมันกัดจน ดูฮะ น้ำตาแทบร่วง น้องสาว มาฟ้องอย่าง เลิฟเบิร์ดจัดการทุเรียนหมดแล้ว เลิฟเบิร์ดจัดการทุเรียนหมดแล้ว ตอนนี้ ย้ายมาหลายรอบฮะ ดูฮะดูฮะดูมันกัดสิครับ เพิ่งกัดสดๆร้อนๆเลย อือหือ ดูฮะ ยอดยิ่งโทรมอยู่ นะครับ เพิ่งจะฟื้นไข้นะครับต้นนี้ โอ้โหเลิฟเบิร์ดดูฮะ ดูมัน ดูมันทำ กิ่งแต่กิ่งนี้ก็ ให้โอกาสแต่งกิ่งซะเลยฮะ ดูมันทำฮะ มันเล่นแทบทุกกิ่งเลยฮะ แทบทุกกิ่งเลยดู ดูฮะเนี่ย เอาจนโกนเลยอ่ะ ดูฮะ ดู ดูผลงาน อือแล้วมันจะฟื้นยังไงเนี่ย โอเค ดูมันนะ โอ้โห มันน่าโมโหจริงๆเลย เป็นเราเราก็โมโหครับ น้องสาววิ่งมาฟ้องอยู่เลยครับ เลิฟเบิร์ด สามตัว จับได้สองตัวอีกตัวยังจับไม่ได้ โอเคครับผมพามาดูศัตรู ทุเรียนต้นนี้ครับ น่าสงสาร สวัสดีครับ